อีกครั้งหนึ่งครับว่าหลังจากเสร็จจะมีถนนสายนี้
บูชาเครื่องบวงสรวงครับ
ที่เทพผู้เป็นใหญ่ เบื้องโปรดประทานโทสาได้ปราณี ยามบุญมา กาก็กลายเป็นมากตอหลักก็ทลายน้ำแห้งเหือดหายหลักต่อประกาศองค์การบวงสรวงอัญเชิญมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ครับ โอ ติมงคลชัย พระพุทธเจ้าทั้งหลาย และมนุษย์ หมู่ใด เป็นมงคล ของทวยเทพเนตรท่านสุภสิทธิ์กอเจริญยศพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าทั้งสามท่านเป็น ระวังสีชะพระบารมี แห่งองค์พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ขอจงเสด็จมาปกเกล้าปกกระหม่อมของท้าวเวสสุวรรณธนบดีโภคทรัพย์ณวัดเกษมสำราญแห่งนี้ในเวลาวันนี้ อิติปิโสภควา คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อะไรของพระพุทธเจ้า สุขโตโลกวิทูเป็นพระหัตถ์เบื้องขวาของพระพุทธเจ้า อนุตตโร ปุริสธรรมสารติสัทธา เทวมนุษย์สานางเป็นพระหัตถ์เบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้า พุทโธภคว
ศรีจรูญเนตรและพระภริยาท่าน ในเรียนเชิญ
ขอขอบพระคุณท่านสุทธิชัย จรูญเนตร
ศรีบุญเรืองกรุงเทพมหานคร ท่านสุภสิทธิ์ว่าราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ
โดยได้รับการสนับสนุนการ อ่อนซ้อนประการอ่อนซ้อนลูกหลานรักแพงรวมใจ สามัคคีหักกันมั่นไว้เมืองประการกราบขอพรพระมรดลใจปกป้องคุ้มภัย ให้เมืองประการ